ซัดกระบวนการเลือกตั้งสวส่อลำบากหลังใช้คนเลือกแค่หลักสิบคนก็ได้เป็น ซัดกระบวนการเลือกตั้งสสลำบากหลังใช้คนเลือกแค่หลักสิบคนก็ได้เป็นสเข้ามายับยั้งสภาสสที่ใช้เสียงประชาชนทั้งประเทศเลือกมาวันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน หกสิบเจ็ด นายสามารถเจนชัยจิตรวณิชอดีตผู้ช่วยรัฐมนตรีว่าการยุติธรรมกล่าวว่า กรณีการเลือกสมาชิกวุฒิสภา สวซึ่งประชาชนไม่ได้ไปเลือกเพราะคนที่สมัครสวเขาไปเลือกกันเองและกกต.ก็บอกว่าอย่างไรก็น่าจะได้สองร้อยคนแต่จะประกาศรับรองได้หรือไม่นั้นก็อีกเรื่องหนึ่งแต่วันนี้กระบวนการก็น่าจะครบถ้วนวันนี้ตนไปประชุมกรรมาธิการแรงงานที่สภาผู้แทนราษฎรก็ได้เจอเพื่อนสสหลายคนหารือกันถึงประเด็นนี้เลยคุยแลกเปลี่ยนทางการเมืองกันซึ่งการเลือกตั้งสวด้วยวิธีแบบนี้โดยกฎหมายรัฐธรรมนูญเขียนไว้เช่นนี้เพราะต้องการให้คนมาสมัครเยอะๆ แต่วันนี้มีคนมาสมัครเพียงไม่ถึงครึ่งแสนแล้ว ก็มาเลือกกันเองทั้งนี้ประเทศไทยมีแค่ ยี่สิบ กลุ่มอาชีพหรือ นายสามารถกล่าวต่อว่าสิ่งที่ตนกำลังบอกคือเรื่องนี้เมื่อเดินไปสู่ปลายทางจะอันตรายมากๆประเด็นที่หนึ่งคือกกต.ให้ผู้สมัครสวรับรองตัวเอง ซึ่งคุณต้องมั่นใจว่าตัวเองมีคุณสมบัติครบถ้วนอย่างที่เราเคยเห็นในอดีตผู้สมัครสสก็ให้รับรองตัวเองปรากฏว่าชาวบ้านไปเลือกสุดท้ายเป็นคนที่มีคุณสมบัติต้องห้ามจึงต้องหลุดจากสสแต่สวนั้นแตกต่างกันเพราะผู้สมัครสวที่รับรองตัวเองต้องไปเลือกคนอื่นเช่นนายไก่สมัครรับรองตัวเองเข้ามามั่นใจว่าตัวเองคุณสมบัติครบถ้วนแล้วก็ไปเลือกนายไข่ปรากฏว่านายไข่ได้ไปเป็นสวแต่นายไก่ขาดคุณสมบัติตั้งแต่ต้นถามว่านายไข่จะเป็นสวได้หรือไม่หรือจะต้องเป็นโมฆะนายสามารถกล่าวต่อว่าอย่าลืมว่าวันนี้เลือกกันแค่หลักสิบหน่วยก็ได้แล้วหมายความว่าระดับอำเภอเลือกสองคนระดับจังหวัดประมาณห้าคนระดับประเทศตนขอเอาตัวเลขกลมๆคือ สามพัน เอาสองร้อยถ้าเอา สามพัน คนตั้งหาระด้วยสองร้อยหมายความว่าสหนึ่งคนที่จะได้เป็นจะต้องมีคนเลือกสิบห้าคนในระดับประเทศฉะนั้นกระบวนการทั้งหมดใช้คนประมาณเลือกแค่ยี่สิบสองคน ผมงงสมัยผมเรียนประถมในห้องมีสี่สิบคนคนที่จะเป็นหัวหน้าห้องก็ต้องมีคนเลือกอย่างน้อยสามสิบคนหรือไม่ก็สี่สิบคนยังมากกว่าคนเลือกที่จะเป็นสวชุดนี้เลยผมถึงบอกว่าจะให้คนที่เลือกกันเพียงยี่สิบสองคนแล้วได้มาเป็นสมาชิกวุฒิสภามากลั่นกรองกฎหมายมาออกกฎหมายมายับยั้งสภาสูงมายับยั้งสภาร่างซึ่งสสชาวบ้านที่เหลือก็เข้ามาอย่างน้อยต้องมี สามหมื่น คนบางคนได้ ห้าหมื่น ลบ หกหมื่น แต่กลับกันสวเลือกกันเอง ยี่สิบสอง คนได้เป็นสมาชิกวุฒิสภากินเงินเดือนเป็น หนึ่งแสน บาทถ้ารวมผู้ช่วยสว สองแสน บาทกว่ามาตั้งองค์กรอิสระมาตั้งอัยการสูงสุดปปชกกตประเทศจะเอากันแบบนี้หรือเรื่องนี้ไม่ปกติที่จะปล่อยผ่านไปได้เพราะรัฐธรรมนูญเขาไม่คิดว่าจะมีคนมาสมัครแค่ ห้าหมื่น คนเรื่องนี้ลำบากแน่นอนขอให้พี่น้องประชาชนจังตาดูด้วยนายสามารถกล่าว วิส ประเดิมโชว์สเตจต่างประเทศที่แรกในงาน จี เอ็ม เอ ส องพันยี่สิบสี่ ไต้หวันถูกใจ วิส ประเดิมโชว์ stage ต่างประเทศที่แรกในงาน The Golden Melody Award Festival สองพันยี่สิบสี่ จี เอ็ม เอ หลังจากกระแสแมลงกระดกคระเมืองสางเมื่อสาวสาววง วิส ศิลปินเกิร์ลกรุ๊ปจากค่าย จี เอ็น เอส จี Genius ในเครือ จี เอ็ม เอ็ม Music นำโดยปลายฟ้าอะตอมซอนยาทารา และเชียร์ได้เดินทางสู่ต่างประเทศ เป็นครั้งแรกเพื่อเข้าร่วมงาน The Golden Melody Award Festival สองพันยี่สิบสี่ จี เอ็ม เอ สุดยอดงานประกาศรางวัลทางดนตรีของไต้หวันโดยงานนี้สนับสนุนความหลายหลายทางดนตรีจากนานาชาติ ซึ่งเป็นหนึ่งในศิลปินไทย ที่ได้รับเลือกให้ขึ้นแสดงศักยภาพบนเวที จี เอ็ม เอ Showcase พร้อมกับศิลปินไทยอย่างวงเอเชีย เจ็ด ถึงแม้จะเป็นโชว์แรกในต่างประเทศแต่สาวๆ ก็ทำถึงทำสุดทั้งร้องเต้นและโชว์ performance ที่แข็งแรงโดยโชว์ที่เตรียมมาเรียกว่าสะกดคนดูตั้งแต่ซีนแรกใน Dance Opening และงานนี้ก็ไม่ลืมที่จะเอาเจ้าแมลงก้นกระดกจากเพลง Mirror Mirror มาเผยแพร่สู่สากล และที่ฮอตปรอดแตกไปกว่านั้นกับการขนเพลงพิเศษมาโชว์ถึงสองเพลงอย่างเพลง Make A ของวงยูที่นำมาทำโชว์ใหม่กับท่าเต้นสุดเท่จึ้งใจออกสเต็ปกันไฟลุกทำเอาผู้ชมส่งเสียงเชียร์ลั่นฮอลล์และยังมีเพลงเพราะๆอย่างเพลง Unbreakable Love ของเอริก โช ศิลปินชาวไต้หวันที่ผู้ชมชาวไต้หวันถึงกับเซอร์ไพรส์และร้องเพลงไปพร้อมๆกับทั้งห้าสาว ซึ่งเพลงนี้วิสได้ฝึกซ้อมร้องภาษาจีน เพื่อมาเอาใจผู้ชมโดยเฉพาะ บอกเลยว่าทั้งศักยภาพทั้งความน่ารักสดใสของทั้งห้าสาวได้สร้างความประทับ และให้แก่ผู้ชมและสื่อมวลชนรวมถึงได้พบปะกับศิลปินชาวไต้หวัน และโปรดิวเซอร์จากนานาชาติที่เข้ามาแสดงความชื่นชม และทำความรู้จัก และแน่นอนว่าสาววิสได้ตกชาวไต้หวันเข้าด้อมไปเต็มๆเรียกว่า สมกับที่ซุ่มซ้อมเตรียมโชว์สุดพิเศษมาสำหรับงานนี้ ติดตามชมคลิปประมวลภาพงาน จี เอ็ม เอ Showcase รวมถึงผลงานและข่าวสารของสาวๆวงได้ที่ วี เอ เอส Official ทุกแพลตฟอร์ม